Seuraava. Noin. Saa.
มาเที่ยวงานตลาดปลามิเกลิ Katso mitä pentu tekee.
Se oli se.
อ้ายมีการเล่นหมุนเหมือนบ้านเราเลย เล่นหมุนหมุนก่อน
Oh!
โว้ย Saa paljon. <laughs> Ihme, mitä saa paljon? โอ้โห โอ้ saa paljon.
Hitaapa. No niin.
No, mitä?
Haluatko pyöräyttää?
En osaa.
Kyllä osaat. Tästä vaan.
Onko maksaa vai ei?
Ei maksa.
Ei, kiitos paljon.
Siitä vaan pyöräytät, katsotaan mitä saat.
Joo. Minä laitan tämä vai?
Niin, tästä nappa.
Aa, katsotaan.
Anna voima kunnolla. Noi. Hyvä. Valkea.
<laughs> Mitä tämä kolme? Ei, kiitos paljon. Mitä tämä?
Se on karamellia.
Seura kun joo, karamelli ihan hyvä.
<laughs>
Kiitos teille, mukavaa päivää.
Kiitoksia. <laughs> Samoin, samoin.
Oi, ihana lapset tykkää tämä. Joo.
Kyllä, kyllä.
Katso.
Joo, ne on meillä tommosia tarroja.
Kaikki, joo, on. Tämä elämä, joo. Salainen, joo, hieno. Voinko minä maistaa yksin?
Kyllä saat ottaa, kyllä saat ottaa.
Joo, kiitos. Joo, minä maistaa.
<laughs>
<laughs> Kiva.
Se on, ko- se on kova karkki.
Oo,
Joo, mutta ihan hyvä.
kiitos, kiitos, joo. Kiva paljon tänään, hyvä. Kiitoksia, joo. Oi, ihana, katso, sinä hyvä peli. <laughs> ได้เล่นเกม ยายแมวเล่นเกมยายแมวได้นี่ยายแมวหมุนยายแมวหมุนแล้วยายแมวก็ได้สิ่งนี้มา <laughs> มาเที่ยวงานตลาดปลาค่ะวันนี้ เที่ยวงานตลาดปลานะคะ กล้องเป็นไงเนาะโยคือว่าคนผู้คนเยอะแยะเลย โอ้ยกล้องยายแมวไม่ค่อยเสถียรหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็ไม่รู้เนาะไปเที่ยวงานตลาดปลากันวันนี้ เที่ยวงานตลาดปลา ตอน ปลาเรียมโปรุกกัน ถึงแล้ว ถึงแล้วงานตลาดปลา เที่ยวงานตลาดปลาฟินแลนด์กันค่ะเพื่อนๆวันนี้ เราอยู่ที่ฟินแลนด์นะคะ สวัสดีฟินแลนด์ หาเริ่มต้นตรงนี้ก่อน เครื่องมือตกปลาอะไหล่ปลา อืม อืม Paljon hienoa, katso. อืมที่ตกปลา เครื่องมือตกปลานี่ก็ผลิตภัณฑ์จากภาคเหนือ รองเท้าอุ่น ก็จะเหมือนบ้านเราที่ขายปวดหลังหนุนหลังอะไรพวกนั้นน่ะเนาะ แล้วก็มีปลานะคะ มุยกุยกะลา มุยกู นี่อยากกินก็กินได้เลย อีหานก็โตกึบสาใกล้กี่วอยออตตาเฮติ ตลาดปลา เทศกาลกินปลา เทศกาลกินปลา พามาเที่ยวเทศกาลกินปลานะคะ ที่ฟินแลนด์นะคะ มิเกลิฟินแลนด์ มีปลาให้กินเยอะแยะ นั่งกินได้เลยค่ะ ซื้อแล้วก็นั่งกินเหมือนบ้านเรากินผัดหมี่อ่ะ อืม Paljon hienoa, kato. Kato mitä hienoa. Haluaako sinä kalaa? Tuolla. On lohi myöt, joo, muikku ja lohi. Paljonko tämä? Joo. Hyvä, kiitos. Kymmenen euroa. Joo, kymmenen, joo.
Sitten otetaan yksi tommonen keittiömestarin kalalautanen.
มันมี perunoita ja vihanneksia ja kaikki. Mitä sinä tarvit? Joo, tuo. On kasvi, joo. Porkkanaa, makia, papu, kaikki. Okei, selvä. Sitten, katso jono paljon. Ihmisiä jono odottaa. เข้าแถวรอเลย ร้านปลาร้านนี้เข้าแถวรอแสดงว่าอร่อยมาก เออ เข้าแถวรอเพื่อนๆ เออ นี่ร้านนี้ด้วยนี่ กระทะใหญ่เลยนี่ ร้านนี้ก็กระทะใหญ่ เขาจะเป็นเทศกาลกินปลานะคะเพื่อนๆดู มีอย่าง โอ้ยเฮียเนาะก็ถูก ทุกเจ้าเข้าแถวหมด ทุกเจ้าเข้าแถวหมดสิบยูโร หนึ่งจานสิบยูโร โอ้ยเฮียเนาะก็ถูก เทศกาลกินปลา มาเที่ยวมิเกลีกันค่ะตอนนี้ กาลามโตริ โอ้ยเพื่อนๆเลยดู เทศกาลกินปลา มุยกูเฮียมุยกู นี่แหละ เทศกาลกินปลาเพื่อนๆมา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 เชิญนะคะ เที่ยวงานมิเกลี่กัน